โอ้นาทีนี้ครับแมนยูนี่คือผมใช้คำว่าแพ้แน่นอนครับแพ้1,000,000%ครับไม่มีทางหรอกครับจะไปสู้เป๊ปกัวเดียล่าได้ยังไงปรับตัวยังปัญญาอ่อนยังติ๊งต้องขนาดนี้เลยเอริกเทนฮากแต่อยู่ๆนี่มึงไปเปลี่ยนผู้รักษาประตูทั้งที่ดาบิด
ก็เล่นเท้าไม่เล่นเท้าไม่ดี
ใช่ไหม บิวอัพคืออะไรจริงๆบอกว่าสโมสรไม่ค่อยมีตังค์อยู่แต่คุณไปเสียเงิน60ล้านยูโรอย่างเงี้ยเพื่อไปซื้ออังเดรโอนาน่ามาคุณควรจะแบบว่าเงินไม่ค่อยมีอยู่ต่อสัญญากับดาบิดเดเคอาไปก่อนแล้วก็ไอ้ผู้รักษาประตูเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ตำแหน่งอย่างเช่นกองหน้าตัวเป้า
อ่า
มิดฟิลด์ตัวกลางแบ็คขวาเงี้ยมันต้องจบให้ได้ก่อน
แบ็คขวา ต้องมีคลาสกว่านี้
ต้องมีคลาสกว่านี้
อ่า
แต่นาทีนี้ผมว่าเจอซิตี้นะแมนยูโดนไม่ต่ำกว่า3เม็ด
สวัสดีครับ
โอ้ ยุงกัดยุงกัด
ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยแหลกแบบโค้งๆขอยินดีต้อนรับพี่โฟนตุงครับ
เย
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีกราบสวัสดีน้าหังครับ
โอ้นี่ครับสวัสดีครับ
ไอดอลของผมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเจอ
อุ้ย
กราบสวัสดีพี่ถมครับ
ครั้งแรก
แล้วก็กราบสวัสดีบอสโน่ผู้น่ารักของผมด้วยนะครับเฮ้ยวันนี้คุณแต่งตัวดูสบายมากเลยนะครับปกตินี่เขาจะใส่เชิ้ตกางเกงสแล็กแล้วก็รองเท้าหนังฮะ
ไม่ใช่ก็ EP ที่ผ่านมาผมก็บอกเนี่ยให้แต่งตัวสบายๆคุณมาเท่คนเดียวอ่ะ
นี่เป็นสมัยผมนี่เขาเรียกว่าสัญญานะ
อ๋อ
อุ้ย
สายันสัญญาเลย
พระเอกแล้ว
มาหวานเจี๊ยบมาหวานมาแบบ
นะ
ลีลา
รัก
ไม่ดีใจครับนะ
รักในน้อย
ท่วงท่าคารมแบบนี้
วันนี้ผมบอกเลยผมดีใจมากๆเพราะว่าได้มีโอกาสมา
เช็ค
จัดรายการร่วมกับน้าหังมัน
ครับเช่นกันครับ
ต้องบอกว่านี่คือผู้พากย์หมายเลขหนึ่งสำหรับผมเลยในหัวใจผมนะครับน้าหังกับพี่ถมฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ครับ
ตกลงวันนี้โน่เรียกเขามาเพื่อ
ดีครับ
รอทัวร์ลงเนี่ย ก็คุณ EP ที่4อ่ะให้ทายใครมา
EP 4ผมว่าน่าจะเป็นคนไม่ดีแน่เลยถ้าเกิดคุณถามผมอย่างเงี้ย EP 4ใครวะ
ที่คบมามีใครดีบ้าง
ที่แบบว่าอยู่สำนักข่าวชื่อดังในโลกออนไลน์ยุคนี้
สำนักข่าวชื่อดังก็น่าจะมีใครไหมคุณไอ้ที่มีหนวดไหม
ก็มีเวลาทีมแมนยูแพ้เขาชอบโทรไปหา
อ๋อที่เอิดๆหน่อยนะ
โอ้โหมันใช้คำเดียวกันด้วย
เอิดๆหน่อยนะ
ฮะ
ที่ทำตัวแบบไม่ค่อยน่ารักกันนะพอทีมเพื่อนคนอื่นแพ้แล้วก็แบบร้องเพลงแบบแต่งเพลงแบบล้อทีมอื่นอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
ไอ้พวกนี้ทำตัวแบบไม่น่ารักเลยนะ
โอ้เขาเผาคุณยับเลยนะ
เหรอ
ถามนะพี่ถมนี่
เขาเป็นคนชั่วไง
นี่หน้าเขาโผล่มาแถวๆข้างบนนี้ด้วยมั้ย
ความประทับใจที่คุณมีต่อนะฮะครับคือแบบเสียงพากย์เขาเป็นเอกลักษณ์หรือว่ายังไงทำไมแบบคุณถึงได้จดจำเขาเป็นแบบ Great of all time ครับ
ชอบเรื่องของอารมณ์ในการพากย์คือหน้าหางเวลาพากย์ก็จะมีอารมณ์ใส่ร่วมไปด้วยซิสู้เสียงอะไรเงี้ยมันมีจังหวะเหมือนคนร้องเพลงอะครับมันจะมีจังหวะแบบว่า intro มีจังหวะที่เป็นท่อนฮุกท่อนผ่อนหนักผ่อนเบาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราประทับใจมากแล้วเราฤดูกาลแรกที่เราดูเบ็คแฮมไปเล่นลาลิก้าสเปนนะครับตอนนั้นนี่คือไม่เคยดูลาลิก้าสเปนแบบเต็มๆทั้งฤดูกาลมาก่อนแต่เราก็ประทับใจเฮ้ยลาลิก้าสเปนแม่งมันเล่นแบบนี้เพราะเราดูพรีเมียร์ลีกมันโดยตลอดใช่ไหมพี่เราไม่คิดจะไปดูบอลลาลิก้าสเปนแต่ว่าพอได้ไปดูปุ๊บเจอหน้าหังพากย์ตอนนั้นนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีพี่มาร์คสุรเดชด้วยไหมครับตอนนั้นที่พากย์ครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหแบงลาลิก้าสเปนมันว่ะดีว่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ คือเสียดายว่าถ้าเมื่อก่อนรถภาพเป็นอย่างนี้นะจะสนุกกว่านี้เยอะเมื่อก่อนภาพมันจะไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
คำว่าภาพเป็นอย่างเงี้ยคือเขากำลังหมายถึงความคมชัดครับคุณผู้ชม
ภาพทีวี แล้วจอก็เล็กก็ภาพมันก็มันเบลอ
อ่ะฮะ
คือเมื่อก่อนภาพมันจะแตกๆ
มากมันไม่ 4K อย่างเงี้ย ถ้า 4K โอ้จะ
แกจะบ่นเรื่องนี้บ่อยมากว่าเมื่อก่อนภาคลาลีก้าเนี่ยมันจะเป็นภาพที่มัวมัวคือแบบไอความคมชัดความละเอียดเนี่ยมันสมัยยุคนู้นเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเป็น
อืม
production ของสเปนเขานะมันจะดูยากเสื้อเซอร์ยิ่งเสื้อบาซ่าเนี่ยเป็นสีเลือดหมูน้ำเงินแล้วเบอร์มันกลืนหายไปไงอย่างโฟนภาควิทยุมา
อ่า เบอร์อะไรก็ดูลำบาก เข้าใจครับ
ถ้าเป็น
ก็จะรู้
อืม
อย่างเงี้ยทุกวันนี้โอ้จะสนุกมากนี้เขาอาจจะทุกวันนี้อาจจะติด 4K แล้วก็ได้เนาะจะทำให้ว่าเออภาพนั้นมันจะสนุกอะไรเงี้ย
ครับ
แต่บางทีแกพากย์พรีเมียร์ลีกก็มีเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> มองไม่เห็น
ทำไม
<laughs> ตา
โอเคไม่ค่อยชัด
พี่ถมน่าจะรู้ดี
ตาเริ่มไม่ดีแล้วตาเริ่มไม่ดีแล้ว
เพราะพี่ถมนี่ถือว่าเป็นคู่ภาคน่าจะผมใช้คำว่าในเมืองไทยตอนนี้สำหรับผมนะผมยกให้คู่น้าหังกับพี่ถมนี่คือ number one
ขอบคุณครับขอบคุณ
คู่ภาค number one ครับคู่ภาค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
number one จริงๆ
อยู่มากี่
ขอบคุณครับ
EP ไม่เคยเจอใครมันหวานเจี๊ยบขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่อันนี้พูดจากความจริงงั้นเพราะว่าอะไรเว้ยพี่ถม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผม rock and roll ผมไม่สามารถพูดแบบอะไรที่ผมแบบผมไม่สามารถปั้นได้อะครับเอา
อ่า
นี่คุณยังไปได้อีกขยักเลยผมนับถือจริงๆ
ง่ายๆว่า ผมอารมณ์ประมาณพี่เสกโลโซอะครับ
คนใต้เขาพูดจริงทำจริง
แต่อันนี้
ใช่ไหมเขา
นั่นแหละครับ
ใช่
คนจริง
ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งมาเดี๋ยววาวจรุวัฒน์มากับชัยสรุตมาผมก็จะบอกว่า
ก็เหมือนเดิม
number one เหมือนกัน แต่คู่นั้น number one จากท้าย
อุ้ย เอาอีกแล้ว
คู่นั้นนี่คือแบบว่าอ่อนดอย
อืม
คือถ้าเกิดมาเจอกับหน้าหางเจอพี่ถมนี่คนละเบอร์คู่นั้นคือแบบเหมือนเด็กอนุบาลเพิ่งเริ่มหัดเดินนะครับแต่ว่าน้าหางนี่คือแบบว่าเป็นระดับแบบด็อกเตอร์อะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ อ๋อขอบคุณครับ
พี่ถมด็อกเตอร์อย่างเงี้ย
ผมบอกแล้ว EP นี้ผมเลือกมาไม่ผิดคน
ขอบคุณครับ
ว่าแล้วครับผมเริ่มไม่อยากยุ่งกับคุณมาก
คือแต่ทุกคนก็จะมีสไตล์ตัวเองอะเนาะแล้วแต่แฟนๆก็ชอบอย่างเหมือนกันเราชอบเพลงคนละสไตล์ชอบหนังคนละสไตล์ก็จะมีอยู่ตรงนั้นนะครับคนใครชอบสไตล์เราเราก็ขอบคุณมาก
ใช่ครับ อืม อืม ครับ
เชียร์แมนยูแต่เมื่อไหร่
เชียร์แมนยูตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ยุคของเอริกคันโตนาครับ
อ๋อเปลี่ยนพรีเมียร์พอดีเปลี่ยนพรีเมียร์พอดีเออ
ตอนนั้นนี่ผมเป็นเด็กๆนี่ใช่ครับคือตอนนั้นคือชอบแบบการตั้งคอปก
ทันคันโตน่ากับลีดไหม
อืม
ไม่ทันครับ
มาทันตอนแมนยูแล้ว
มาทำตอนแมนยูตอนนั้นคือช่อง7อะครับเขาจะเอาไฮไลท์มาให้ดูตอนปิดเทอมผมก็จะได้เห็นภาพไฮไลท์บ่อยๆของบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็เริ่มชอบสไตล์ของเอริกคันโตนาแต่ที่ได้ชอบปัก
อ๋อ อืม อ่า คอตั้งไง
ใจชอบแมนยูเลยนะชอบเดวิดเบคแฮมในฤดูกาลที่เขายิงไกลครึ่งสนามเข้าครับโอ้โหแบบเป็นลูกที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเรายังเด็กแล้วเราไม่เคยเห็นประตูแบบนั้นเรารู้สึกว่ามันสวยมากแล้วเบคแฮมมันเท่สุดๆไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยปักใจว่าจะเชียร์ทีมเนี้ยตลอดไปละ
อ๋อ อืม เราชอบแต่ยุค 92 ไอ้ยุคคลาส 92 ของแมนยู
ใช่ครับ
ก็เป็นช่วงที่เชียร์แล้วสมหวังทุกปีเลยเนาะ
โอ้ใช่
13 ปีติดโอ้โห
คือใช้คำว่
เกิดมากับยุคทองอ่ะ
อืม
าประสบความสำเร็จจนนิสัยเสียครับทุกวันนี้ก็คือรอความสำเร็จไม่ได้นะหัง
อย่างนี้ก็ไม่รู้ตอนที่ท่านเซอร์จะโดนปลดยังไม่รู้ใช่ไหมตอนก็อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยไม่รู้เลยครับตอนนั้นก็ยังคงยังหลงระเริงอยู่ว่า
ถ้าเกมลีกคัพไม่ชนะเข้ารอบวันนั้นน่ะโดนปลดเลยนะ
ครับ
จะไม่มีวันนี้เลยล่ะ
ใช่ครับแล้วก็คือผมมาอยู่ในยุคที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเขาเหมือนแบบพรีเมียร์ลีกนี่เป็นของกล้วยๆแล้ว
กล้วยๆละใช่
ตอนนั้นถ้าเกิดว่าเต็มที่ก็อาจจะมีแค่อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์ที่มาเป็นคู่
อืม
มันท้าทาย
อ่า
ต่อสู้ และแมนยูลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลสำหรับผมนี่คือ
ใครนะทีมอะไรนะ
ลิเวอร์พูล สำหรับผมนี่ลิเวอร์พูลไม่ใช่คู่ต่อสู้หมายเลขหนึ่งสำหรับผมนะคู่ต่อสู้หมายเลขหนึ่งของผมในยุคนั้นในช่วงเวลานั้นคืออาร์เซนอล
อ่า อืมใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตั้งแต่ดูบอลมาครับผมยังไม่เคยเห็นการแข่งขันที่แท้จริงระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเลยในพรีเมียร์ลีกปีไหนที่แมนยูฟอร์มแรงลิเวอร์พูลก็จะฟอร์มแย่
อืม อืม
อ่า
ปีไหนลิเวอร์พูลแรงมากๆแมนยูก็จะฟอร์มแย่ไม่เคยชชนกันเลยนะตั้งแต่ในยุคที่ผมดูบอลมา
อ่า ไม่เคยเบียดกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
จะได้เห็นเร็วๆนี้ไหม
น่าจะอีกชาติหน้าครับดูตรงนั้น
หมายถึงลิเวอร์พูล
คุณตกมันอยู่ตกนานยังไงเหรอ
อะไรนะ
<laughs>
คือถ้าเกิดถามตอนนี้นะผมบอกเลยว่าแมนยูอนาคตตอนนี้มันมืดมนมากครับ
เฮ้ยจริงว่ะ
มืดมนจริง
เจ๊ดำเขามั่นใจได้ว่ามาแน่ๆเออ
เจ๊ดำเขายังแบบพูดแบบมีความหวังอยู่บ้างหมายถึงว่าแบบในปีเนี้ยยังพอมีทางกลับมาเอาแต่คุณนี่ดูแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
คือถ้าเกิดกุนซือที่มันเก่งจริงอะครับสถานการณ์ที่ทีมมันต้องการชัยชนะครับมันต้องสามารถพาทีมกลับมาให้ได้มันไม่มีข้อแก้ตัวอย่างอื่นครับเหมือนอย่างเช่นย้อนกลับไปเกมที่แมนยูเจอคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านตัวเอง
อืม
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 ตอนนั้นนี่แมนยูมันต้องเรียกความมั่นใจกลับมาอีกเกมนึงก็คือเกมเจอกับกาลาตาสราย
อืม
เล่นในบ้านมัน
มันเป็นเกมกู้วิกฤตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นเกมที่เรียกโมเมนตัมกลับมาครับมันต้องกลับมาให้ได้แต่เอริกเทนฮากสำหรับผมรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเรียกโมเมนตัมตรงนี้กลับมาได้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าศรัทธาที่ผมมีต่อตัวเขาอะครับมันขาดสิ้นไปละ
น้อยลงขาดสิ้นเลย
โอ
ผมขาดสิ้นแล้วครั้บตอนนี้
นี่ปลายตุลาแล้วแสดงว่าถึงเวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อยากสนับสนุนให้เปลี่ยนด้วย
คือถามว่าใจจริงอะผมไม่ค่อยอยากให้เปลี่ยนหรอกเพราะมันเปลี่ยนไปมันก็วนลูปโน่นนั่นนี่แต่รู้สึกว่าถ้ามันเปลี่ยนเลยมันก็ดีตรงที่ว่ากุนซือคนใหม่เขาจะได้มีเวลาในการเตรียมทีม
อืม
เหมือนเจเก้นคล็อปอะครับตอนที่เขามาแรกๆเขารับงานต่อจากเบรนแดน
ครับ
ร็อดเจอร์ใช่ไหมครับ
ก็ใช้เวลา
เขามีเวลาในการแบบว่าอ่ะหมายถึงว่า
5 ปี
จูนโน่นนั่นนี่อ่ะฤดูกาลถัดมาจากที่เขาจบอันดับ8ในปีแรกปี2เขาก็จบอันดับ4เลยมันก็มีเวลาในการโละนักเตะในการลองทีมไง
อันนี้ก็ยังมีเวลาไงเพราะว่าเราถ่ายไปเนี่ย อีก20 กว่าวันไม่แน่นะวันที่ออนไปนี่อาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้หรือเปล่า
ตอนนี้อาจจะปลดแล้วก็ได้
ไม่แต่เนี่ยเขารอถามอยู่เลยเดี๋ยวว่า
อยากได้ใคร
เห็นไหม
อยากได้ใครถ้าเกิดอยากได้ที่สุด
ถ้าชี้ได้ถ้าชี้ได้เลย
ถ้าชี้ได้ผมอยากได้
ทุกคนน่ะที่ลงไปเจอตามถนนเอาหมดเลย
อย่าขนาดนั้นเลยอย่าขนาดนั้นเลยพี่ถม
เลือกบ้างเงี้ยเหรอ
แต่ถามว่าเลือกได้ครับผมมีอยู่2คนแต่มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
คนแรกเลยผมอยากได้คาร์โล อันเชลอตติมาก
อ่ะเรอัลมาดริดอ่ะ
อันเช่ก็คือในเรื่องของบารมีเคยเป็นอดีตนักเตะมาด้วย
อาจจะไปได้นะอันเช่บอกว่าเพราะปีหน้าอันเช่ไม่น่าจะอยู่มาดริดละ
ครับ
ถ้าอยากได้มาได้เลยนะ
แต่เขาไปบราซิลไงนะฮัง
ก็ไม่แน่หรอกไม่แน่
เขาไปบราซิลแต่ก็ใครจะไปรู้เนาะ
อ่า อ่าอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็แน่นอนซีเนดินซีดานนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จนะครับ
นี่คุณสายคลาสสิกนะ
สายคลาสสิกเพราะว่าสไตล์การเล่นบอลผมถึงแม้หน้าตาผมอาจจะดู rock and roll อย่างนี้แต่ว่าสไตล์บอลการเล่นบอลผมนี่คือ
คุณจะเป็นลามอสเถอะว่างั้นเถอะ
ผมรามอสผสมซีดานแล้วกัน แต่มันจะค่อนไปทางรามอสมากกว่าไงเพราะได้ในเรื่องของความเท่ไงก็จะเป็นแบบรามอส แต่ว่าสไตล์การเล่นก็จะเป็นซีดานนะฮะ
แล้วบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้ที่คุณมอง
อืม
ระหว่างแมนยูและแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้คุณมองว่ายังไงบ้างครับ
โอ้นาทีนี้ครับแมนยูนี่คือผมใช้คำว่าแพ้แน่นอนครับแพ้ 1,000,000% ครับไม่มีทางหรอกครับจะไปสู้เป๊ปกัวเดียล่าได้ยังไงปรับตัวยังปัญญาอ่อนยังติ๊งต้องขนาดนี้เลยเอริกเทนฮากติ๊งต้องไม่ติ๊งต้องครับฤดูกาลที่แล้วนะผมถามนิดนึงถามน้าหังถามบอสโน่ถามพี่ถมโครงแมนยูครับถ้าถามนะปิดฤดูกาลเราควรจะเสริมตำแหน่งไหน
ครับ อืม
หนึ่งเลยคือศูนย์หน้าตัวเป้า
น่ะใช่ไง
อืมทำได้ได้
สองคือมิดฟิลด์ตัวกลาง
ครับ
ใช่
แล้วก็แบ็คขวาแค่3 ตำแหน่งเงี้ย
แบ็คขวา สามตำแหน่งไง
3ตำแหน่งที่คือเร่งทำอย่างเร่งด่วนก่อนแต่อยู่ๆนี่มึง ไปเปลี่ยนผู้รักษาประตูทั้งที่ดาบิด
ก็เล่นเท้าไม่ดี
ใช่ไหม
<laughs>
บิวอัพคืออะไร จริงๆ บอกว่าสโมสรไม่ค่อยมีตังค์อยู่ แต่คุณไปเสียเงิน 60 ล้านยูโรอย่างเงี้ยเพื่อไปซื้ออังเดรโอนาน่ามา คุณควรจะแบบว่าอ่ะเงินไม่ค่อยมีอยู่อ่ะต่อสัญญากับดาบิดเดเคอาไปก่อน แล้วก็ไอ้ผู้รักษาประตูเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อืม
แต่ตำแหน่งอย่างเช่นกองหน้าตัวเป้ามิดฟิลด์
อืม
แบ็คขวา
ตัวกลาง แบ็คขวาเงี้ย
อืม
มันต้องจบให้ได้ก่อน
อืม
ต้องมีคลาสกว่านี้
ต้องมีคลาสกว่านี้
อ่า
ฮอยลุนผมถือว่าซื้อมาโอเค
อืม
ได้หนึ่งจุดละ
แต่ถ้าเกิดมิดฟิลด์ถ้ามิดฟิลด์ตัวกลางครับ คุณเปลี่ยนจาก เมสันเมาส์60 ล้านปอนด์ใช่ไหมครับแล้วเอา
เป็นแฟรงกี้เดยอง
แฟรงกี้เดยองก็ได้นะหังแล้วถ้าเป็นดีแคนไรท์ครับ
อืม
เอาเงินที่ไปซื้อโอนาน่าอีก 60 ล้านยูโรมารวมๆกันนะครับ
อ๋อ
อืม
ในแคนไลน์ได้ใช่ไหม
เฮ้ย มันซื้อดีแคนไรท์ได้นะ ได้ดีแคนไรท์มาคิดดูนึกภาพนะดีแคนไรท์ยืนตรงกลางคู่กับคาเซมิโร่หน้าเป็นลาสมุดฮอยลุนตอนนี้ครับ
อืม
อืม
เฮ้ยดีไม่ดีตอนนี้นี่แมนยูนี่
เออแต่ ใช่ถ้าพูดถึงเมาส์อย่างเงี้ยเอาตังค์ไปซื้อเจมส์แมดิสันน่ะตังค์เหลือด้วยนะ
ใช่ไหมพี่
<chuckles> เออแล้วฟอร์มดีด้วยนะ
มัน คือมันมีอีกหลายคนนะครับที่แมนยูสามารถซื้อได้ดีกว่าเมสันเมาส์อะครับ
อืม
อืม
แต่เขาไปเลือกจิ้มเป็นเมสันเมาส์แล้วผมไม่ชอบตรงที่จะไปซื้อผู้รักษาประตูในตำแหน่งที่มันไม่ควรจะแบบ
แต่มัน
ไปแตะเลยเพราะเดเคอามันก็พอถูไทยได้ครับ
work อยู่แล้วพอได้อยู่แล้วแต่ยัง
รางวัลก็การันตีอยู่ฤดูกาลก่อนผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก
อ่า อย่างไลฟ์ผมมองผมเคยรู้ข่าวว่าไลฟ์เขาไม่อยากออกจากลอนดอน
อืม
ผมว่าจะไปเชลซีซ้ำไปนะถ้าอาร์เซนอลไม่เอาเนี่ย
อ่า
อืม
อ่า
แต่ถามว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดีแคลนไรท์เองก็ตามนะ แต่มันควรจะเป็นใครก็ได้นะหัง มันมีอีกตั้ง
เคอร์ติสโจนส์
เจมส์วอร์ดพลาวอย่างเงี้ยกับเมสันเมาส์ผมว่าเจมส์วอร์ดพลาวมันยังดีกว่าเลยนะ
ใช่ใช่ คุณเจว่าเขาเอาโค้ชเขามาเลยไหม
อย่าเลยครับ
อยากเอาไม่
ให้โค้ชเขาอยู
ไม่ทำต่อไป่
ต่อไปดีกว่า เพราะว่าเขาทำทีมเวสต์แฮมดีเขาแชมป์ยุโรปนะเป็นเล่นไป
ใช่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  ถูกต้อง ในปีนี้คุยกับผมเลยว่าก่อนที่จะเจอซิตี้เนี่ยผมว่าถ้าเดวิดมอยทำอย่างนี้แล้วชนะได้ต่อไปเนี่ยทุกคนเจอปัญหานะพอดีไปเจอซิตี้ไปถล่มซะก็เลยทำให้ทุกคนเห็นช่องทางว่าจะชนะทางเดวิดมอยได้ยังไงมันก็ลิเวอร์พูลทำต่อได้เลย
ครับ
อืม
อืม
วันนั้นที่เขาชนะทั้งไบรตันใช่ไหม
อืม
แล้วก็เชลซีด้วย
อืม ไบรตัน
อืม
แบบเดิมเนี่ยคือแพ็คเหนียวแล้วก็โต้ฉับพลัน
เชลซี
อืม
แล้วก็มีตัววางบอลอย่างวอร์ดเพลาด้วยนะ
ใช่ครับ
ตัวซ้อมมาแมนยูน่าจะ work นะ
ตาถึงมากครับการซื้อตรงซื้อตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเขาเล่นแร่แปรธาตุดีครับ ปล่อยดีแคลนไรท์ไป แต่ว่าได้เจมส์วอร์ดพราวมากลายเป็นว่าทีมนี่ไม่ได้
อ่า
drop ไปเลยนะ
มีมิติใหม่ด้วย
สเปอร์อย่างเงี้ยปล่อยแฮร์รี่เคนไปได้ตัวเจมส์แมดดิสันมาทีมก็ไม่ได้ฟอร์มตก
อืม
แต่แมนยูจากทีมที่มันดีอยู่แล้วฤดูกาลก่อนนะครับ มึงซื้อตัวยังไงว่าฟอร์มตกฟอร์มเน่ากว่าเดิมอะครับ
สรุปว่าคือคุณคิดว่าเอาไม่อยู่เจอซิตี้
โอ้ยยังไงก็โดน เอาเป็นว่าโดนมากโดนน้อยดีกว่า แต่นาทีนี้ผมว่าเจอซิตี้นะแมนยูโดนไม่ต่ำกว่า3
อืม
เม็ดนะครับ
แล้วซิตี้โรดี้นี้จะกลับมายังนะฮะ
ตอนนั้นผมมองว่าด้วยวันนั้นก่อนแล้วว่าทางซิตี้จะพร้อมแค่ไหนด้วยนะแต่ด้วยการที่ทีมร่วมเมืองแล้วก็จากที่แมนยูเป็นเจ้ามาก่อนเนี่ย
ครับ
มันก็ยอมยากโอเค
อืม
อืม
ฟอร์มจะสู้ได้ยากเหมือนที่ว่าเหมือนกับอาร์เซนอลกับซิตี้นะ
ครับ อือฮึ
คือฟอร์มสู้ได้ยากแต่ว่าความขี่กันด้วยฟอร์มต่างๆแต่พอลงสนามแล้วจะไม่ขนาดนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าฝั่งแมนยูสู้ใจขาดแน่นอน
อืม
แล้วก็อาจจะแพ้ชนะด้วยจังหวะบอลที่มันไม่มากมาย
ครับ
นะครับไม่แพ้กันราบคาบหรอก
อืม
ประมาณอย่างนั้นนะ
เพราะทุกเกมช่วงหลังเวลาเจอกันแมนยูก็จะทำได้ดีนะในการเจอกับแมนซิตี้
ใช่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  บางทีเรียกว่าดักตีหัวเป๊ปได้ด้วยบางจังหวะบอลนะ
อ่า วิน้าหังให้กำลังใจแฟนผีอย่างผมได้ดีมากเลยนะ
คือพอของใหญ่มันเจอกันมันมีจุดบางจุดที่เราคาดไม่ถึงเขาจะไม่ยอมยืนหัวอยู่แล้วตรงเนี้ย
อ่า ครับ อืม
ใช่ใช่ใช่
มันจะแพ้ชนะทั้งมันในสนามอีกเรื่องแต่ว่าเรื่องของวิธีการต่างๆศักดิ์ศรีตรงเนี้ย
อืมครับ ศักดิ์ศรี อืม
มันจะไม่ยอมซึ่งกันและกันได้เลยล่ะนะครับ
ครับ
ผมว่าก็เนี่ยปัญหามันทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ยอย่างหนึ่งเลยคือถ้ามีลุคชอนะมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นน้อยหน่อยอะไรแบบนี้เพราะว่าผมว่าอย่างเช่นแบบเรื่องที่พี่หางพูดถึงการจากรุกมาเป็นรับอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เคยมีลุคชอคัดท้ายคอยแบบซ้อนในพื้นที่ไม่ว่าจะตัวเซนเตอร์หรือว่ามิดฟิลด์ที่หายไปหรืออะไรแบบนี้นะหรือแม้กระทั่งการแบบที่เขาสามารถจะเดินเกมขึ้นมาด้วยตัวเองได้แล้วผมว่าแรชฟอร์ดก็จะไม่หนักในการที่ต้องพยายามแบบตะบี้ตะบันพาบอลไป
อ่า อืมอืม ตัวเอง
อืม
เองอะไรแบบนี้มันเป็นจิ๊กซอว์อันหนึ่งที่ผมว่าแบบพอมันกระเด็นไปแล้วถ้ามันกลับมาแต่ถ้าพูดถึงเจอเกมกับซิตี้ต่อให้หายจวนเจียนอะไรมันความฟิตอะไรมันคงจะยังลำบากอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่แมนยูชนะซิตี้ฤดูกาลที่แล้วที่โอลด์แทฟฟอร์ดใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่โฟนก็คงรู้สึกอะว่ามัน
ครับ อืม
drop กว่าเดิมอะแมนยูอะ
อืมใช่ครับ
มัน drop กว่าปีที่แล้วด้วยต่อให้มันเป็นดาร์บี้แมตช์แล้วก็เล่นในบ้านนะแต่ว่าผมว่าเนี่ยจุดสำคัญตรงเนี้ยลุคชอที่ไม่อยู่เนี่ยมันโอ้โหอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเลยล่ะที่ทำให้แมนยูมีปัญหามา
อืม
อ่า
อย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่
อืม
อืม
เขาหายไปอ่ะ
<laughs> เราก็คุยกันมาตั้งนานแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมบิ๊กแมตช์ระหว่างโฟนตุงและพี่ถมครับ
ว้า
ผมเอาแล้วนะพี่ถมนะ
เฮ้ย
ผมเอาจริงแล้วนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาจริงแล้ว
นี่ไง ยังไงล่ะ เฮ้ย แฟนๆผมพัฒนาขึ้นแล้วเฮ้ยจอยมันช่วยจริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ยอานายอุ้ยพี่ถมนี่พี่ถมยิงหรือตดครับ
เฮ้ย ยิงแม่งปุ่มไหนวะ <laughs> แม่งยิงคือปุ่มไหนวะ
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อพี่ เอาหน้า
ไม่เป็นไรหรอกมันโอกาสมันยังมีอีกเยอะ
นี่ดูจังหวะนี้
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ตอนไปทัวร์เขานี่ไม่ได้เล่นอะไรกับเขาเลยเหรอ
ใครครับผมอ่ะ
เออ
เล่นครับ
อ๋อเหรอนี่เล่นแล้วเหรอ
พี่ถมคอยดูพี่ถมคอยดูอย่าปรามาสผมนะดูแทงจังหวะนี้นี่ฮะ เนย์มาร์จูเนียร์
อย่าให้กูหาปุ่มเยอะเฮียกูเจอแล้วผมวิ่งแล้วเฮียเล่นมา2-3
เอาแล้วนะพี่ถมนะเอาแล้วนะ
เกมแล้วเนี่ยเจอแล้ว ปุ่ม speed ผมเจอปุ่ม speed แล้วครับ
โอ้ยบอลคลาสสิก
ใช่ไม่มี speed เลยไม่เคย speed เลย
บอลคลาสสิก
ก็ถามโน่โน่แม่งแบบไม่ปุ่มนั้นก็ปุ่มนั้นกูหาไม่เจอสักทีแม่งปุ่มไหนกันแน่วะ ไม่มี speed เลยแล้ว
จุ๊บจุ๊บนี่เล่นกับผม15 นาทีจุ๊บยิงผมไม่ได้นะพี่
เฮ้ย
จุ๊บนี่เหรียญเงินเอเชียนเกมนะฮะ อะไรนะครับ
จุ๊บมันไปเข้าห้องน้ำพอดี15 นาทีนั่นนะ
<laughs> เพราะจอยมันเสีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอใครหมูเท่านี้เลยว่ะ
เอ้ยพี่ถม แต่พี่ถมหาจอยเอ้ยหาปุ่มวิ่งเร็วเจอแล้วนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมเอาจริงแล้วนะ เมื่อกี้เห็นแบบว่าหาไม่เจอก็เลยแบบว่าไม่อยากจะแบบ
อ๋อ
ยิงคนไม่มีทางสู้
คุณเป็นคนเดียวเลยนะที่ยิงผมไม่ได้ผมบอกเลยคุณโฟนถ้าคุณจบแบบเนี้ย
แล้วพี่เม้งเป็นไงเจอพี่
จะเหลือเหรอ
หมายถึงว่าพี่เหลือ
ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือซากเลยกูอะนั่นไงโฟน
เอ้า ปุ่มยิงอะไรวะ
จอยไม่ดีเปล่า
ได้ไม่คุ้นกับปุ่มยิง
ไปซื้อใหม่ไปก่อนปะไปออกไปซื้อใหม่มาปะ
ปุ่มยิงนี่กดอะไรวะโน ปุ่มยิงเดี๋ยวผมคลำเป้าก่อน จริงๆรูปเกมผมดีกว่าเยอะเลยนะ
ไม่กูไม่เห็นมึงได้ยิงเลยไม่เห็นต้องใช้เลย
<laughs>
ถึงเวลาจริงนี่หาคนมาเล่นแล้วก็ตัดลงแทนเราเล่นเถอะดูแล้ว <laughs> อายว่ะ เฮ้ย
อื้อหือ
แทง
พี่ถมนี่ไปเล่นบอลเขาจะสายคลาสสิก
เฮ้ยแล้วเราวิ่งปะล่ะ
ผมใช้ทางเชิงบอล เชิงบอลฮะเชิงบอล กันพี่ต้องเจอแบบนี้พี่โถมทำอะไรพี่ ไม่ต้องสปิริตขนาดนั้นก็ได้พี่
ปุ่มมันไม่ไปตามจินตนาการพี่เลยพี่ไม่
คนดีเกินอ่ะ
รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
ดูแล้วยิงกันแต่ดูจากจอในเกมแล้ว
รูปเกมอนาถามาก ถูกไหมครับแฟนๆ
เล่นมาตั้งนานยิงไม่ได้สักลูก อย่าบอกว่าแต่ยิงเลย โอกาสยิงยังไม่มีเลย
เอ้ย ปุ่มยิงไม่ต้องใช้บอกแล้ว
ปืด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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อันนี้ตั้งใจนะ
นี่คือยังไงฮะ โอ้ยูเลนแดกเลอร์ ยิงเสียราคาเลยอะ
นี่เราจะตัดซีนพวกนี้ เอาไปฉายได้หรือเปล่าหรือยังไง โอ้
คืออยาก test เกมรับดูไงช่วงนาทีบาป โอ้ย
โอ้จบสนุกโหสนุกมาก
โอ้ย ยิงกันแหลกลานเลย
เอาอีกเกมไหม
โอ้ มันบอลคลาสสิกอะพี่ถมคือมันต้องจบลงด้วยการเสมออย่างนี้แหละเพราะเรา
การเล่นครับว่าคลาสสิกเลยเรียกว่าอัปรีดีกว่า
โอเคสำหรับ EP นี้ครับก็ประมาณนี้แต่ท้ายรายการเรามีของแจกครับผมขอไปเอามาคู่อันนี้ของใหญ่
เฮ้ย นี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
นี่ EP อยากจะต่อไม่ได้เหรอ
จัดได้แต่แขกรับเชิญผมไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
เหรอมันเร็วมากเลยครับ
ก็นี่ครับเดี๋ยวเรามีแจกเคสด้วยเพียงแค่ทายผลการแข่งขันพิมพ์สกอร์แล้วก็ทีมที่คุณคิดว่าจะชนะถ้าคุณคิดว่าเสมอก็พิมพ์สกอร์มาเดี๋ยวทางทีมงานนะครับก็จะไปดูผู้โชคดีว่าใครเป็นผู้ตอบถูกก็จะได้รับเคสของ Thermaltake
Random เหรอฮะ
ถ้าหลายคน
ก็คือ
random
ใช่ถ้าหลายคนก็ random อีกทีนึงครับ
อ๋อถ้าสกอร์ถูกเหมือนกัน random แต่ไม่ใช่คนรับนี่รับเองนะฮะ
ใช่ใช่
<laughs> โน่เองนี่นะฮะ
<laughs>
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้ว
ประกาศ
ก็อย่าโยนด้วยเดี๋ยวของแตก
<laughs> นี่ก็เป็นเคสด้านหลังนะครับที่ตั้งโชว์ขอบคุณ Thermaltake มากๆครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่โฟตุงมากครับ
ครับคุณว่าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะหางแล้วขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
พี่ถมด้วย
ทุกคนด้วย
ขอบคุณ
ครับ
นะครับ
ด้วยครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีครับ
โอ้เทปนี้ประทับใจสุดๆเลยประทับใจมากๆครับ